เอาอันนั้นซิดใส่ซะเกิน มัน
ไอ้คิดจะฟังจะจั่งซั้นวะไอ้คิด
เอาแอลกอฮอล์ซิดใส่ซะเกิน
ตาย ตาย
โทรไอ้รถนะ โทรไอ้รถนะ
อันเดแอลกอฮอล์ ตาย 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 มึงตาย มึงบ่ตาย กูตาย
ฆ่าก่อนนะ
ว่าแม่นฆ่าโควิด ขายมันนี่เนาะ
โอ้ กูเจ็บใจ
เอาอันแต่ว่าหม้อมึงคือเอียงจั่งซั้น
โอ้ย เจ็บใจ
หม้อมึงบ่ธรรมดาดิ หม้อมึงเอียง
แย่ก็แย่จะเนาะ แย่ แย่ ได้ปืนมาบ่ได้ก็แย่เขา แย่เขา
หนึ่งแล้วมึงพากันขัดก้นหม้อให้เขาเด้อบาดนี้
คนเฮาก็ต่างหามีคาถาแบบนี้เนาะ กูก็
บ่เล่นบ่ม่วนเด้อจ้ะ
จักหน่อย กินหมดห่อแล่นลงป่าคือฮ้อง อุ๊ก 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 กูแล่น <laughs> กูเหมามอเตอร์ไซค์แล่น แสดงว่าปอบเข้า
โอ้ย โอ้ย ได้ยินแต่เพิ่นเว้า